และสิ่งที่เราต้องออกห่างก็คือการ อีก5 นาทีนะฮะการตะอัศศุบ คือการนะการยึดติดตัวบุคคล
อาจารย์คะตะอัศศุบแปลว่าเล่นพรรคเล่นพวก
แปลว่าเล่นพรรคเล่นพวกก็ได้ คำว่าตะอัศศุบคือการเล่นพรรคเล่นพวกการยึดติดตัวบุคคลการ ยึดเอาสิ่งสิ่งหนึ่งเอาคนคนหนึ่ง ที่ไม่เอาคนคนอื่นเลยพี่น้องฮะอิหมัมมาลิกบินอานัสเป็นอาจารย์ของอิหมัมชาฟิอีเป็นผู้ที่ได้ฉายาว่าอิหมัมดารุลฮิจเราะห์คนที่สอนศาสนาที่นครมะดีนะห์ได้บอกว่า เขาได้สอนอยู่ข้างกุโบร์นบีเขาได้บอกว่ากุลลุนยุคอซุมินกอลิฮิวะยุรัด ทุกคนไม่ว่าใครก็ตามจะต้อง ถูกตอบรับในคำพูดของเขาและก็ถูกปฏิเสธ อิลลาซอฮิบุฮาซัลกับร ยกเว้นเจ้าของกุโบร์นี้และเขาก็ชี้ไปที่กุโบร์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นพี่น้องฮะเราตะอัศซุบกับคนคนเดียวได้เท่านั้นก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือคนที่เราจะตะอัศซุบได้ วันนี้เนี่ย ถ้าอาจารย์ยาสมาพูด อาจารย์ยาสพูดอะไรถูกหมดเลยพี่น้องฮะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเอาเป็นหลักการ ว่านักวิชาการเนี่ยคือสื่อในการเรียนรู้ของเรา ใช่ไหมฮะแต่เราต้องไม่ตะอัศซุบกับนักวิชาการคนนั้น ว่าคนคนนี้เนี่ยพูดอะไรผิด เพราะแน่นอนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าการศึกษาของเราเนี่ยถ้าเราศึกษาแล้วเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างระหว่างนักวิชาการทั้งสองฝ่าย แต่ปัจจุบันเนี่ยการค้นคว้าเนี่ยมันง่ายขึ้น เพราะฉะนั้น ในเมื่อการค้นคว้ามันง่ายขึ้นเนี่ยเราต้องเอาความรู้ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเอามาชั่ง คำว่าตะอัศซุบเนี่ย ต่างกับคำว่าตักลีด อิสลามไม่ห้ามการตักลีดคือการลอกเลียนแบบ แต่ต้องไม่ใช่การตักลีดอามาการเลียนแบบปิดหูปิดตาตามอย่างเดียว เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องมีอาจารย์ในหัวใจที่เราจะต้องยึดติดกับเขาที่เราจะต้องภาคภูมิใจในความรู้ที่ได้รับจากเขา วันนี้เนี่ยเรามีอาจารย์คนหนึ่งที่เราเห็นว่าเขาอธิบายได้ง่าย เราตามเขาเลยตามเรียนรู้จากเขาแต่เราต้องไม่ตัสซุบกับเขาว่าเขาจะไม่ผิด สมมุติ วันนี้เนี่ยมีอาจารย์ท่านหนึ่งที่เราชอบเขาและเราก็เดินตามเขาผมเจอมาหลายคนนะบางคนบอกว่าผมเนี่ยชอบอาจารย์มุสตาฟาอธิบายมากเพราะนิ่ม บางคนบอกว่าผมเนี่ยชอบอาจารย์ยาสอธิบายมากเพราะว่านิ่มมากจนกระทั่งว่า อาจารย์ยาสเคยเล่าให้ฟังนะว่าสามีภรรยาคู่นึงทะเลาะกันว่าอาจารย์ยาสเนี่ยจบที่ไหนนะฮะด้วยความเก่งของท่านนะฮะคนก็เลยคิดว่าอาจารย์ยาสต้องจบสูงจบอะไรนะฮะ อาจารย์ยาสบอกว่ารอมาเถียงกันคนนู้นก็บอกว่าจบอะไรนะจบไคโรคนนี้ก็บอกว่าจบปากีอะไรนะอาจารย์ยาสบอกผมเนี่ยจบมาซอนะรุ่นพี่ผมนะฮะจบมาซอนะ แต่ ความรู้ศาสนาเนี่ยพี่น้องไม่ว่าคนจะจบที่ไหนก็เถอะถ้ายึดมั่นอยู่ในหลักการที่ถูกต้องเนี่ยพี่น้องเราเดินอยู่บนหลักการที่ถูกต้องเนี่ย ความรู้เนี่ยมันจะทำให้นักวิชาการเนี่ย เอาแสงสว่างมาให้กับพวกเราเอง เพราะฉะนั้น อีก1 นาทีจะเที่ยงนะเพราะฉะนั้นการยึดติดในตัวบุคคลการตักลีดและการปฏิบัติตามการตามความรู้ของอุลามะเนี่ยเราต้องมีอุลามะในหัวใจ มีได้ไม่ใช่ว่าต้องมีนะเรามีได้เพราะคนคนนี้อธิบายง่ายในทัศนะของเรา แต่ วันหนึ่งถ้านักวิชาการในใจของเราเนี่ยไปค้านกับคนคนหนึ่ง เราถึงเวลาที่เราต้องเอาหลักการสองข้อนั้นเนี่ยเอามาชั่งกัน ด้วยกับหลักฐานที่เราสามารถ เอามาพินิจพิเคราะห์ได้ด้วยกับหลักฐานที่เราสามารถเอาพิจารณาได้และเราก็มาตัดสินด้วยกับกิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์และเราขจัดความตะอัศซุบออกไปขจัดความยึดติดตัวบุคคลออกไปนอกจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าหากว่าคนคนนั้นเนี่ยเอาซุนนะห์ท่านนบีมาเผยแพร่กับเรา เราตะอัศซุบด้วยกับแบบอย่างด้วยกับซุนนะห์ท่านนบีที่เขาเอามาให้กับเราแต่เราอย่าตะอัศซุบตัวบุคคลเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีผิดมีถูกท่านนบีได้บอกว่ากุลุมนุอาดัมคอตตอวะค็อยรุลค็อตตออีนะตะวาบุนลูกหลานของอาดัมทุกคนเนี่ยได้ผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละแต่คนที่ผิดพลาดที่ดีที่สุดก็คือ คนที่ทำการตอบะตัวพี่น้องฮะท่านนบีได้เคยบอกไว้แล้วว่านักวิชาการเนี่ยมีการผิดกันได้ท่านนบีได้บอกว่าอิรจตะฮะดันมุจตะฮิด นะถ้าหากว่าคนที่มุจตะฮิดหรือนักวิชาการเนี่ยได้มีใช้การวินิจฉัยวิเคราะห์ปัญหาศาสนาเนี่ย ฟะอินอัซอฟะละฮูอัจรอน ถ้าหากว่าเขาวินิจฉัยถูกต้องเนี่ยเขาได้สองผลบุญวะอินอัคตะฟะละฮูอัจรุนวาฮิดถ้าหากว่าเขาวินิจฉัยผิดเขาได้หนึ่งผลบุญพี่น้องฮะสองผลบุญเนี่ยนักวิชาการได้เอามาตีความว่าสองผลบุญคนนี้คืออะไรคือหนึ่งผลบุญแห่งการวินิจฉัยและสองผลบุญแห่งการถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้านักวิชาการตัดสิน วินิจฉัยด้วยถูกด้วยได้สองผลบุญแต่ถ้าตัดสินผิดวินิจฉัยผิดเขาได้หนึ่งผลบุญผลบุญอะไรฮะผลบุญแห่งการใช้ความเพียรพยายามแห่งการวินิจฉัยเพราะฉะนั้นนักวิชาการมีผิดพลาดได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม อาจจะมีการวินิจฉัยผิดแต่ว่าการวินิจฉัยผิดของเขานะเขาได้ผลบุญถึงแม้ว่าเขาจะยืนหยัดอยู่ในการตัดสินของเขาเขาได้ผลบุญในการยืนหยัดถ้าตรงตามแนวทาง ตัดสินบนกิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์ยืนอยู่บนหลักการ แต่วันนี้คนที่เราจะตะอัศซุบได้คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านเดียวเท่านั้นอย่าลืมคำพูดของอิหม่ามมาลิกนะว่าทุกคนจะถูกตอบรับในคำพูดของเขาและจะถูกปฏิเสธยกเว้นเจ้าของกูโบนี้เท่านั้นคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้น ครับสำหรับวันนี้ ฝากพี่น้องในแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและการไม่ยึดติดในตัวบุคคลยกเว้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม